สวัสดียามเช้าครับ พ้อกันอีกแล้วครับวันนี้ วันที่ 12 ธันวา 2563 นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้น วันนี้มีหมอกลงครับ เนี่ยฮะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น หมอกก็เริ่มเจือจางแล้วครับ เมื่อสักครู่หลาย นี่ก็เริ่มเจือจางไปแล้ว นี่ครับ ทุ่งนายามเช้ามื้อนี้ วันที่ 12 ธันวา 2563 นี่ครับ ตรงนี้ก็คือบ่อปลาครับ บ่อปลาบ่อกบ ตอนนี้กำลังสร้างครับ ทันได้แล้วครับ อาจจะฮกไปนิดนึง เนี่ย ตะเว็นกำลังโผล่ขึ้นครับตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นบ่อกบครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อกบ ไก่กำลังออกหากิน อันนี้ก็ยอดช่อมะม่วง ก็เริ่มแก่แล้วครับ ถ่ายเมื่อบ่กี่มื้อก็เป็นยอดอ่อน เนี่ย น้ำค้าง อาคารบ้านทุ่ง กอไผ่แตกยอดกำลังเบ่งบาน เนี่ยฮะ ดอกแคกำลังงามครับพี่น้อง ดอกแค เนี่ยฮะ ดอกแคยามเช้า โอ้ กำลังครับกำลังขึ้นกำลังขึ้นเนี่ย กำลังขึ้นโอ้สวยงามครับเนี่ย กำลังขึ้น พระอาทิตย์ยามเช้ากำลังขึ้นครับพี่น้อง ท่ามกลางหมอก เริ่มเจือจางละ คลิปนี้บ่ได้ตัดต่อครับให้เบิ่งกันยาวๆจัก5 นาที ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า กำลังโผล่ครับ เห็นเสาอยู่หันบนเสายังนะครับเป็นเสาดักนก เพื่อไว้มากินนกเพื่อไว้มากินกบ มันนี่ก็มีเมฆ น้อยหนึ่ง อากาศดีครับวันนี้เย็น สดชื่น นี่กำลังโผล่ขึ้นมาแล้ว มื้อนี้บ่มีลมครับมื้อนี้แต่อากาศเย็นบ่มีลม หน้าเขาเจ้าก็มาไถ หุดไว้แล้วครับมาไถดักไว้แล้ว ไถกบตอฟาง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับมื้อนี้ บางคนถามมาหลายคนครับว่าเลี้ยงกบ เดี๋ยวผ้าเขียวล้อมรอบบ่ เดี๋ยวผ้าเขียวล้อมรอบไว้บ่ นี่คือคำตอบครับ บ่ได้ล้อมรอบครับ ตรงนี้ฮะ เฉพาะบ่อนี้ฮะ บ่ได้ล้อมรอบ เปิดอิสระเสรีครับตัวนี้ นี่ครับ บ่อกบอยู่นี่ บ่ได้ล้อมครับ ล้อมแต่เฉพาะตรงนี้ครับ บ่อนี้บ่อเดียว เนี่ย ล้อมแต่เฉพาะบ่อนี้ครับ นี่ฮะ ล้อมแต่เฉพาะบ่อนี้ ส่วนบ่ออื่นนี่คืออิสระครับ นี่บ่อนี้ บ่ได้ล้อมรอบครับ เพื่อให้มากินแมลงอยู่กับสวนนี่ มากินแมลงกับอยู่นี่ อยู่ป่านี่ เดี๋ยววันนี้ถ่ายกบให้เบิ่งครับมื้อนี้ เดี๋ยวสายๆ เดี๋ยวถ่ายกบให้เบิ่งครับว่าคืบหน้าเป็นจั่งใดแล้ว นี่ครับ บ่อกบอยู่นี่ครับ อันนี้ทุ่นลอยสำหรับให้อาหารให้มัน นะฮะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเบิ่งมื้อนี้ สิมีเข้าไงบ่ เดี๋ยวสายๆ จักหน่อย เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ โอ้ พระอาทิตย์สาดแสงสวยงามครับมื้อนี้ เนี่ย สวยงาม สวยงาม นี่ครับ เอา โอเคครับ ติดตามคลิปต่อไปอีกสักครู่ครับ สายๆ เดี๋ยวถ่ายกบให้เบิ่งครับมื้อนี้ หลังจากเดินทางไปยโส 2-3 มื้อ มื้อนี้กลับมาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอา โอเคครับ สำหรับเช้านี้ สวัสดีครับ